รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งบทเพลงเร้าอารมณ์ จะเป็นอย่างไรหากไม่มี conductor
หยุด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 
พอก่อนพอเลยพอเลย ไม่
ไม่มี conductor เล่นไม่ได้แล้วไง
ใช่ทำโอ้โหฝึกมาตั้งนาน
นี่คืออะไรเนี่ย คืออะไรคืออะไร
อ่ะ
นี่คืออะไรนี่คือใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการ After School เรียนนอกห้องของเรา เปิดรายการด้วยวงออเคสตราสุดอลังการ และที่เห็นยืนแกว่งไม้ไปไปมาๆนั่นก็คือ conductor สุดเท่น้องแจงเด็กเก่งของเรานั่นเอง
โอ้โหเมื่อกี้เห็นไหม
ปั๊มเนี่ย
ที่เดียวพัมทุกคนก็แบบเชื่อฟังน้องแจงคนเดียว
ใช่เก่งมาก
โอ้แล้วจุดเริ่มต้นเป็นการ conductor เป็นยังไงอะคะ
จริงๆ เริ่มจากการนั่งเป่าในวงเหมือนคนเหมือน
หรอ
เพื่อน
เหรอจริงเหรอ
แล้วหนูเป่าอะไรอะคะเครื่องอะไรอะคะ
ๆเป็น horn ครับ
เป็น horn มาก่อน
อ๋อ
อ๋อแล้วทำไม
เออทำไมอยู่ๆก็ได้มา
อยากเป็น conductor อะคะ
อยากรู้ว่า อารมณ์เหมือนกันไหมตอนเล่น
แล้วเป็นไงพอได้มาเล่นแล้วเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนยังไงอะคะ
คือถ้าเป็นเครื่องเราเราจะใส่ใจแต่เมโลดี้เราแล้วก็
ค่ะ
คนอื่นมาเราก็หลบฟังแต่พอเป็น conductor ต้องคอยให้ทุก
อือฮึ
ทุกอย่างเลย
เมโลดี้คอยสนใจ
อ๋อ
กี่ปีแล้วครับที่เป็น conductor
จริงๆเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเหรอเฮ้ย
อ๋อเพิ่งเริ่ม
กี่ถึงปีไหม
<laughs> ไม่ถึง
อ๋อไม่ถึง
อุ้ยแต่ว่า แต่รู้สึกว่าเหมือนเล่นมานานมากแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้แบบตาทั้งตาทั้งแบบ
เออเออ
การทำมือเนี่ย
อันน่ะ
ไม่เหมือนแบบ เรียนแค่ปีเดียว
ใช่ บ่อยบอกแล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาระหว่างที่ได้รับมีอะไรบ้างที่ภูมิใจที่สุดเลย
เป็นการได้เล่นกับวง youth ของประเทศไทยครับชื่อ
วงยุทธ
Thailand Youth Orchestra
อ๋อ Thailand Youth
ใช่ครับ
อ่าฮะ
Orchestra
แล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดคือวงปิ้นกัลยาณีเพราะว่า
ปิ้นกายานี
เป็นวงที่เล่นแล้วมีเงินเดือน
อ๋อเหรอฮะอ๋อที่ว่าที่ชอบเลยก็คือเพราะมีเงินเดือน
อ๋อ
<laughs> คือเหมือน ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งนี่
อีกขั้นอ๋อ
ได้ยินว่าคือเป็น conductor เนี่ยคือแบบยากมากกว่าจะได้แบบ
ครับ
conduct แบบทั้งวงอ่ะต้องพูดกับใครถึงจะแบบ
ได้ขึ้นมาเป็นใช่ไหม
ได้เหรอคะใช่ค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณอาจารย์สรัญยูปรีชาที่ให้โอกาสได้ขึ้น
อ๋
อ๋อ
มา
อ
อาจารย์เป็นคนให้โอกาส
อ๋อ
แล้วอย่างนี้แบ่งเวลายังไงกับการ
อืมการเรียนกับการซ้อม
ซ้อมและเรียน
จริงๆแล้วเวลาปกติเราก็ขึ้นเรียนปกติ
ฮะ
แล้วก็พอหมดเวลาเรียนเราก็จะนัดกันเหมือนเป็นกลุ่มวงโยธวาทิตอย่างนี้
ครับ
แล้วหลังเลิกเรียนเนี่ยก็แบบ
นัด
อืม
ซ้อมกันกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อ
ทุกเลิกเรียนทุกเย็น
ทุกเย็นครับ
และเสาร์อาทิตย์เหรอฮะ
เสาร์จะซ้อมให้วันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์เป็นวันครอบครัว
โอ
โอ้โห้
ดีเนาะ
ดีมากดิมันต้องมีวันครอบครัวจริงๆทุกวันนี้หายากมากอะไรอย่างนี้มีไอดอลไหมฮะ
อ๋อ
มี
ใครคะ
ใครเอ่ย
<laughs> ตักเวล
ตักเวล
เป็นคนเป่า horn มืออาชีพแล้วก็พอ เริ่มมีอายุเริ่มเป่าไม่ไหวเขาผันตัวมาเป็น conductor
อ๋อ
ทุกวันนี้เขาอยู่ประเทศอะไรฮะ
อ๋อเป็นคนออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อ๋อแล้วน้องแจงจะมีแบบความฝันอาชีพที่คิดไว้อนาคตไหมคะ
อนาคต
จริงๆอยาก
อยากเป็นอะไร
เป็นนักดนตรีอาชีพ
อยากเป็นนักดนตร
อะไรก็ได้จริงๆเรา
ี
ใช่
เล่นอะไร
เล่นเฟนฮอน
เป็นฮอนอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพจริงๆ
อ๋อ
พี่เชื่อว่าเราทำได้แต่ว่า
อือหือ
เราจะมาดูซิว่าคุณจะผ่านบททดสอบของรายการ After School ได้หรือไม่พร้อมไหมที่จะเจอ
พร้อมอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ได้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กันว่าเขาจะผ่านบททดสอบเราได้หรือไม่
ตื่นเต้น เดี๋ยวเจอกันค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม ยิ่งคุยกับน้องแจง ผมก็ชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่า การเป็น conductor ของน้องแจงจะเจ๋งเป้งขนาดไหน เอาเป็นว่าช่วงหน้าเรามาสนุกกับบททดสอบกันต่อเลยดีกว่าครับ
มาเลยครับผมท้ายก็เลยล็อกเลย
เอาละครับ กลับมาในเบรกนี้ ไม่รู้ว่าน้องแจงจะต้องเจอบททดสอบเกรียนๆอะไรของนายอาร์ตี้สู้ๆเขาก็แล้วกันนะครับ น้องแจง
ตอนนี้ก็ถึงเวลาบททดสอบของอาร์ตี้แล้วค่ะ เย้
พร้อมไหมกับบททดสอบ
พร้อม
บททดสอบแรกครับมีชื่อว่าขยับมือสื่อความหมาย
คืออะไรอ่ะ
อ้าวอยากรู้ไหม
อยากรู้
ไปดูเลยครับ
และก็มาถึงช่วงบททดสอบแรกของเราในวันนี้มีชื่อว่าขยับมือสื่อความหมาย น้องแจงจะต้องดูสัญญาณมือ conductor ของกูรูรุ่นใหญ่อย่างอาจารย์นัทจำนวน3ท่าด้วยกันแล้วอธิบายความหมายของแต่ละท่าให้ถูกต้องครับ
เข้าใจแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาให้มาทายเราก็ไม่รู้เราสองคนก็ไม่รู้เราจึง
ใช่
ต้องไปตามหากูรู
เหรอ
เพื่อที่จะมาให้เราได้รู้
ได้ค่ะ
ครับผม
อยู่ที่ไหนคะ
ขอเชิญกูรูเลยครับผม
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิศกรกิติคุณาดุลครับ
เอาละพร้อมไหมกับบททดสอบพร้อมไหมฮะ
พร้อมอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ป๊าบเท่านี้แหละฮะ
ครับ
ถ้ารู้แล้วตอบเลยครับ
สั่งให้นักดนตรีเอาเครื่องขึ้นพร้อม
อ๋อสั่งให้นักดนตรีเอาเครื่องขึ้น ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ท่าที่สอง
ให้นักดนตรีหยุดเสียง
ยังไงนะฮะท่าเมื่อกี้
ก็สมมติว่าคือเราก็เล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วพอนี้แล้วเราต้องการจะสั่งคัดเสียงแล้วหยุดเสียงแล้วเราก็
อ๋อหยุดเลย
ข้อนี้ก็ถือว่าตอบถูกครับ
เย
ท่าสุด้ท้าย จัดมาเลยครับคุณครู
เอายากที่สุด
ใช่ฮะ
ท่านี้นะครับก็
ให้นักดนตรีเล่นดังขึ้นหรือว่าเบาลงตามมือของ
อ๋
อ๋อ
conductor
ดังขึ้นเบาลง
อ อ่า
อ๋อข้อนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับโอเคบททดสอบแรกถือว่าผ่านทั้งหมดครับ
เย้
ผ่านไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับกับบททดสอบแรกแหมอย่าเพิ่งชิลไปนะครับน้องแจงเพราะนี่แค่ออเดิร์ฟเท่านั้นแต่ถ้าเจอบททดสอบต่อไปของเราจะจ่อยไปเลยก็ว่าได้และบททดสอบต่อไปของเรานั่นก็คือจังหวะสลับขั้ว น้องแจงจะต้องเล่นเพลงตามโจทย์ที่เรากำหนดให้ทั้งหมด3เพลงด้วยกันแต่รับรองว่าจะต้องเป็น3เพลงที่ไม่ธรรมดาแน่นอน
เป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้ และให้เล่นว่าเพลงอะไร นะครับ พร้อมแล้วข้อที่ 1มาเลยครับผม
อ่า อ่า
บรรเลงเพลงร็อกให้เป็นเพลงหวานเรามีเพลงให้ครับ เพลงของเรานั้นก็คือปั๊บ แสงสุดท้ายของบริสแลม
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป
อ่ะเมื่อกี้อาจารย์ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีครับก็ตามโจทย์เลยนะครับว่า
อย่าจี้อาจารย์นะ
เพลงร็อกทำให้ <laughs> เพลงร็อกทำให้เป็น
เพลงหวานใช่ครับ
เพลงหวานครับก็คือแต่ว่าเด็กๆตอนท้ายก็อาจจะติด
ล็อกนิดนึง
ร็อกไปหน่อยมันมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆก็เลยตอนท้ายก็เลย
ล็อกเลยอ๋อของใหม่ที่อาจารย์ฮะนะ เพลงแรกผ่านไป
ค่ะ
ยังเหลืออีก2เพลงด้วยกันข้อ2ครับ โจทย์ก็คือ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
บรรเลงเพลงช้า
ให้เป็นเพลงเร็วใช่แล้วเพลงของเราก็คือ
ให้เป็นเพลงเร็ว
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ เธอยัง
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอ
โอ้ มัวแต่เต้นรำกัน
ชอบเวอร์ชันนี้อ่ะ
เป็นไงครับเมื่อกี้ฝีมือลูกศิษย์
ครับดีดีมากเลยครับก็ได้ฟังอีกสไตล์หนึ่งก็จากที่มันเป็นเวอร์ชั่นช้าใช่ไหมครับวันนี้เราก็มาฟังแบบเป็นแบบเร็วเป็นร็อกขึ้น
เอาไป ฮะ มาเหลืออีกบททดสอบ บททดสอบข้อสุดท้ายของบททดสอบนี้สุดท้ายครับ เปิดแล้วนะฮะ
แล้วครับ บรรเลงเพลงเร็วให้เป็นเพลงช้า
เพลงของเราก็คือ
อุ้ยกำลังรุ้นกันอยู่เชียวเลยใช่ไหมครับว่าเพลงอะไรแต่ของดีต้องอดใจรอกันสักนิดแล้วช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
เป็นหัวหน้าวงใช่ไหมฮะอันนี้ภรรยาเหรอฮะหรือยังไงภรรยาเฮ้ย
มาลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าโจทย์เพลงต่อไปจะยากแค่ไหนและน้องแจงจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือไม่เอาใจช่วยน้องแจงกันด้วยนะครับ
เพลงของเราก็คือปึ๊บเฮ้ยอะไรอะ
โอ้ขอเจ๊เล็กเบอร์โทร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
มาสรุปบททดสอบที่2 ถือว่า
ค่ะ
ผ่านทั้งหมดเลย
เย้
เพราะจากใจจริงๆกับการบรรเลงเพลงเร็วให้กลายเป็นเพลงช้าโจทย์ยากขนาดนี้น้องแจงก็ยังดูชิวชิวชิวจริงๆอ่ะ
บททดสอบที่2เมื่อกี้ผ่านไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วโอเควัน่นี้เราต้องขอบคุณกูรูที่มาเป็นกูรูให้เขาได้รู้
ผ่านหมดแล้วใช ค่ะ อ่ะฮะ
ครับผมขอบคุณคุณครูนัทมากเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ้าแล้วใครจะแบบดูกรรมการให้น้องแจงอ่ะ
เอ้าหัวหน้าวง
หัวหน้าวง
ใช่
แล้วทำไมไม่เรียกตั้งแต่แรกอ่ะ
เขาไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
เขาเพิ่งมาผมเห็นเขานั่งอยู่เนี่ยเขาก็เลยเนี่ยคุณไม่ลากเขามาเลยเขานั่งอยู่เนี่ยนะเดี๋ยว
ไม่จริง
อ้าวไม่เชื่อนี่เลยตามผมมานี่
ไม่จริง
สวัสดีฮะสวัสดีครับเป็นหัวหน้าวงใช่ไหมฮะ อันนี้ภรรยาเหรอฮะหรือยังไงฮะภรรยาเฮ้ย
อ๋อพาภรรยามาด้วยอ๋อ
ภรรยาเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ ภรรยาอาจารย์
อ๋อ
ไว้หนวดไว้เขา แฟนคลับแล้วฮะโอเคนะฮะขอเชิญอาจารย์เลยฮะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวเลยฮะ
ครับอาจารย์สรัญยูปรีชานะครับ
ตอนนี้เราอยู่ช่วงบททดสอบครับคุณครูปุ้มและน้องแจงครับเดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยครับ
ครับ
ไปเลย
มาถึงบททดสอบสุดท้ายของเราในวันนี้ครับรับรองว่าโหดหินแน่นอนกับบททดสอบที่มีชื่อว่าจับผิดตัวโน้ตกติกามีอยู่ว่าเราจะให้นายอาร์ตี้และน้องจียอนสุดสวยป่วนวงออเคสตราและน้องจางจะต้องทายว่าเครื่องดนตรีชนิดไหนเล่นผิดจำนวน3เพลงด้วยกันทายถูกทั้งหมดถือว่าผ่านเลยนะจ๊ะ
เอาละฮะเพลงแรกของเรานั่นก็คือเพลงหยุดของกรุ๊ปไลเดอร์
โอเคค่ะงั้นจียอนกับอาร์ตี้
นะ อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องแจงเดินหน้าฮะ
อยู่ตรงนี้ก่อน โอเค
อย่าหันหลังฮะ
อย่าหันหลังนะ
มองกล้องยิ้มยิ้มจานพร้อมไหมฮะพร้อมแล้วหันหลังหันครับผม
ครับผม
ไปไหนไปไหนตรงนี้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 
โอ้ดูสวยงาม
โอเคเมื่อกี้พอได้ยินไหมคะ
พอได้ยินค่ะ
ได้ยินเลยเหรอเมื่อกี้
พอได้ยิน โน้ตที่เพี้ยนคือ
ทรอมโบนค่ะ
ทรอมโบนค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ เพลงที่สอง
มีชื่อเพลงว่า
Loving you too much so much very much right now ของใครคะ
ของพี่เบิร์ดครับ
โอเคของพี่เบิร์ดงานประจำที่ค่ะอาจารย์ก็เชิญค่ะ
ครับ
เราก็ไปเลือกเลย
ไป ครับผม
แหมเสียงเพี้ยนชัดเจนขนาดนี้เห็นทีข้อเนี้ยคงผ่านฉลุยเลยนะครับ
นี่มันรายการวิ่งที่ไหนวะเนี่ย
เหนื่อยจัง
ใช่
อ่ะโอเค ง่ายใช่ไหมคะ
ยากมากที่สุดแล้ว
ยากมากที่สุดแล้ว
ยากมาก
ชาลาตอบมาเลยฮะตอบมาเลย
ตอบเลยค่ะ
กองชุดค่ะ
กองชุด
กองชุด
อุตส่าห์ไปเล่นกับอาจารย์เมื่อกี้
นั่นน่ะดี
อาจารย์แกก็มันของเขาเลย
โอ้ ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ถูกต้องฮะ
เย้
เพลงสุดท้ายต้องจัดแบบยากๆเลยเพลงสุดท้ายมีชื่อว่า Disney Mars เป็นเพลงการ์ตูนของ
ของใครคะ
Walt Disney
โอเค ไปเลย
ไปฮะ ออกกลางวงเลยเหรอ
ค่ะ ยากที่สุดเลย
ยากไหมอ่ะ
ยาก
ใช่ยาก
แล้วเรา คิดว่าอะไร
น่าจะเป็น เบสคลาริเนตครับ
เบสคลาริเนต
Bass clarinet โอเคคำตอบที่ ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ขอขอบคุณ อาจารย์มากเลยอาจารย์สรัญยูปรีชาครับผมขอบคุณมากเลยฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ อยากจะให้น้องแจงเชิญชวนเพื่อนๆที่ หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์หน่อย
ก็ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ลองเข้ามาศึกษาดนตรีบ้างก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆดนตรีก็ไม่เคยทิ้งเรา
โอ้ดูสิก็ไม่ทิ้งแล้ว
คำตอบนี้เท่มาก
จริงๆค่ะ
อย่างน้อยดนตรีก็ไม่เคยทิ้งเรา ต้องเสียงแบบน้องด้วย
และค่ะ
เก่งแบบนี้มีความสามารถแบบนี้ทางรายการ After School ขอมอบทุนการศึกษาให้
5,000 บา
5,000 บาท
ท
ขอขอบคุณโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาด้วยครับผมและนี่ข้างหลังเราขอบคุณน้องๆทุกคนเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ
ฝาก IG และ Facebook หน่อยครับ
โอเคค่ะใครๆอยากเห็นเบื้องหลังของรายการ After School นะคะสามารถติดตาม
ครับ
IG และ Facebook ของ After School Season ที่ 2 นะคะ
วันนี้เวลาก็หมดลงส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถแบบไหนอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้เราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
บายเลย
โอกาสไม่ได้วิ่งมาหาเราเสมอ แต่เราต้องพัฒนาความรู้ความสามารถให้รู้มากพอและเก่งมากพอที่จะหยิบโอกาสที่มันอยู่รอบตัว
ชาว After School เรียนนอกห้อง ในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้ ห้ามพลาดเลยกับเปิดบ้าน PPTV จะมาตะลุยกองถ่ายรายการ After School เรียนนอกห้องแบบ Exclusive รับรองสนุกแน่นอนครับผม After School สัปดาห์หน้า จะพาคุณผู้ชมไปตื่นตาตื่นใจ กับตัวการ์ตูนที่ออกมาโลดแล่นนอกจินตนาการ
อ้าวเล่นแบบนี้ตายเลยคราวนี้
กับสาวน้อยคอสเพลย์สุดน่ารัก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห